Stream Highlight อ่ะใช่ค่ะทุกคนยังหากินกับคลิปที่ตัดมาจาก stream อยู่ค่ะ <laughs> ถ้าทุกคนถามว่าทำไมล่ะก็คือแบบว่าช่วงนี้คิวยุ่งมากเลยทุกคนคิวแม่งแบบแทบไม่มีเวลาว่างไม่มีเวลาหายใจเป็นของตัวเองเลยค่ะเพราะว่าเวลาทั้งหมดของคิวอะคิวให้คนนี้ไปหมดแล้ว
Guilty as charged. Sometimes literally.
โค้ดส่วนลดเติมเกม Home Sweet Home ของ Star เดอมาแล้ว ทุกคนสามารถกดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้าไปรับ QR Code ได้เลยนะ วิธีรับโค้ดก็ง่ายๆ ใช้มือถือสแกนแล้วเราก็จะได้โค้ดเลย ซึ่งโค้ดที่ได้เนี่ยก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดของ quest พิธีไหว้พระจันทร์สีเลือดได้นะ ซึ่งเป็น quest พิเศษนะคะ ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ item ที่เฟี้ยวไม่เหมือนใคร แล้วนอกจากนั้นเนี่ยโค้ดของคิวก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดแพ็กเกจหม้อละโมบได้ด้วยนะ อย่าลืมไปใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะทุกคน
เอาไปเลย เอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
หายปอนไม่เจอ
อยู่ข้างบนกลางบนพี่
พี่มาแล้วพี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้องไง สวย
แหม
สวย ไม่นะน้องไอชาอุ้ยแม่มันมา ว้าย
อีกระเทย
แม่มันมา
โดนบีบคอตอนจบ
โดนบีบคอ เล่นยายทีเดอะสาธุหนูเล่นยายกากอะค่ะคุณยายคุณยายรับหนูไหวเหรอถือว่ายายขอยายหรือใครก็ได้ donate ให้เด๋อหน่อยได้ไหมล่ะเดี๋ยวเด๋อเล่นยายให้เฮ้ยนี่ไง ขอบคุณคุณแพทครับ อ่านว่าพัดถูกไหมอะ200 Super Chat ป่ะเล่นยายกัน นี่คิวจะไปเอารูปนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าคิว <laughs> ขอเสียเงินหน่อยครับ <laughs> ปอนมึงไปเล่นตัวอื่นกูเล่นเองกูเล่นเองยายคำอะ น้องจูนเจจูนเจ699 Super Chat เป็นสติกเกอร์ฮิปโปด้วยอ่ะขอบคุณครับกราบก้มกราบนะวางขาขอบคุณครับเนี่ยสวยสุดได้แค่นี้ยายสนใจเปล่าหนูสวยสุดได้แค่นี้ขอบคุณน้องยาอีก20 Super Chat ครับ ขอบคุณมากเลยครับถ้าให้เป็นไม้แรกนี่คิดว่าไหวไหมวะหรือใครจะมาเป็นไม้แรกก่อนได้ไหม
ไหวชิวไหวชิว
โอ้ยมีไอปอนก็สบายแล้วเกมชนะใช่ชนะไปแล้ว 90%
จริงเหรอ จริงเหรอ ถุย
หมายถึงทีมนั้นใช่ไหมชนะไปแล้ว
หมายถึงทีมนั้น <laughs> ชนะไปแล้ว90หมายถึงทีมนู้นนะคะไม่ใช่ทีมผม
ทีมนู้นนะ
ไม่ใช่ทีมเรานะ
<laughs> นั่นไงไอ้ตรงที่มีแท่น
ว่าที
อ่ะหนูเห็นละได้ละ
เจออีกฝั่งได้วะ เดี๋ยวพี่สวดเดี๋ยวพี่สวดเฮ้ยมันกำลังสวดเหมือนกัน เรารีบมาจองพื้นที่เล่นตรงกลางก่อนนะเฮ้ยเขาแปลงร่างแล้ว เขาแปลงร่างแล้วเขาอยู่ตรงกลางเลยผมก็ได้แล้วเหมือนกันครับ
ว่าไงเขาอ่านตีใส่ผม
ผมมาจิบนะ
นี่คนเยอะสุดๆตรงนี้คนเยอะสุด
คนเยอะมากแปลงร่างแป๊บหนึ่งครับเอ้ยมันไม่ยอมให้กูแปลงร่างกูจะแปลงมีอะไรเปล่า
ๆเยอะ
กูจะแปลงมีอะไรเปล่าเชี่ยมันมากันเต็มเลยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ไม่ยอมให้กูแปลงร่างช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่ยอมให้กูแปลงร่าง
กำลังตาย
โอ้ย
มันไม่ยอมให้กูแปลงร่างมันจะกันตีนกู ใครก็ได้มาแปลงแทนกูที กูโยนให้แล้ว แปลงแทนกูทีใครก็ได้ Somebody please เอ้ยใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ ไม่โดนครับพี่ใจเย็นครับพี่ มีใครไปแทนเปล่า
อ้าว
มึงมานี่เลยเบลฮะมึงเก่งมากนะมานี่เพื่อนมึงด้วย ตันให้หน่อยตันให้หน่อยตันให้หน่อยตันเบลอะ
เฮ้ยโล่มันค้างปะเนี่ย
ฮะไม่นะมาโลเพิ่งกดโลเพิ่งกดโลเพิ่งกด
โล่ ใช่เหรอแต่ทำไมมันขึ้นยาวๆเลยโล่
นี่ไงเพิ่งกดเพิ่งกด นี่ไงเอสถ่ายไปแล้วโลอะ
เฮ้ย
ขอแม่นขอแม่น กันตันกันตัน
เฮ้ยกัปตัน
เออกันตุ้นออกอีกแล้ว
ทำไมดิฉันเห็นโล่เขาอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะ
ไอจอเองมันบั๊กจอเองมันบั๊ก
เป็ดหยวน อ๋อบักใช่ไหมบักแหละโอเคไม่ใช่เป็ดหยวนนะ
จอว้าวว้าวโลมันมาโลมันมา ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ มีอะไรคุยกันได้ครับพี่มีอะไรคุยกันได้ครับพี่ เราสองคนครับพี่ไม่ต้องทำมาหาแดกกันแล้วครับพี่ตอนนี้ นี่กูตันให้ด้วยไง
ยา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 
<laughs> โดนซะ เฮ้ยยาขอบคุณครับโดดแม่งเลยละกันกูโดด ไม่ชอบไม่อยากให้กูแปลงร่างดีนักมึงโดนกูแดกแป๊บ
นะ
A few minutes later.
เดี๋ยวกูขอไม้สองนะ เออฟาดมันดีมากมึงทำไรมึงทำไร
ได้เลย
เออเดี๋ยวก่อนมึงตายมึงตีแจกแผลไว้นะเดี๋ยวกูไม้สองกูจะได้แบบปึ๊ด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 
ได้เลย
ผีมันอยู่ไหนวะกูอยากตีผีมันว่ะ
เขาไม่เอาเขาไม่มีใครเป็นแหละ
อุ้ยนู่นนู่นนู่นมันเพิ่งเกิดมันเกิดมันเกิดตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอีเจมันเกิด
เอารุ่นใช่ไหม
อุ้ยตกใจผีแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ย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 ตันต่อตันต่อตันต่อ
โอ้ย
ตันต่อให้ เอออันนั้นใส่สินเรานะใส่สินเรา
ลูน่ายาอยู่ตรงเรือไอ้นี่นะเรือยานอยนะ
ไอ้สวน
โอเค
กูสวน
โอเค
ไอ้โดนบีบคอ
เรือยานอยเรือยานอย
ตโทษนะครับอยู่ตรงกลางครับโดนบีบคอครับอีไตโย
กำลังใส่เกลือ
อี ไตโยอีไตโย โอ๊ยโดนก่อนกูตายกูขอหน่อย <laughs> กูจะตายแล้ว
อ่ะ ไหนมองไม่เห็นโอเคแล้ว แม่ลงท่อเอยลงโอ่งได้นะ
ได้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 ดักโอ่งอยู่ดักโอ่งอยู่เฮ้ยมันไม่เห็นไปตีกันเองแล้วลาตีตีกันเลยครับ <laughs> พี่ตีกันเลยครับผมกลับ
ปอนปอนสักทีสักทีทีโอ้ยโอ้ยเปิดโล่โอ้โห
ไม่ใช่ความผิดของผมเป็นความผิดของชาวมาเลกูไปแล้ว
บล็อกบล็อกผมบล็อก
A few minutes later.
เฮ้ยปอนจะตายแล้วนี่มาเดี๋ยวพี่เตรียมตัว
ตีกันเอง
ได้
เดี๋ยวยายเตรียมตัวให้มันเล่นกันอยู่ว่างไหนลูก อุ้ยอย่าบอกนะว่าเอากู
อุ้ยได้อีกศพ
มันมาเอากู มันจะมาเอากู ทันเปล่าวะ
ปอนตุยแล้ว
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
วิ่งลงมาจ้ะ
เฮ้ย
โอ้โหชิบหายแล้ววิญญาณกูตก
ไม่ลงมา
แม่งให้กูโดนกันซีนอีกแล้วแบบว้าว
อ่ะ
ใจเย็นครับเจ๊ใจเย็นครับเจ๊โอ้ย กูจะแปลงร่างเป็นยายคำกูจะแปลงร่างเป็นยายคำกูปิด
ไอ้ไอ้ โอ้ย
กูแค่อยากจะแปลงร่างเป็นยายคามเอาวิญญาณให้กูมา
ตาม ตายตายตายผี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 ตาย
วิญญาณกูอยู่ไหนลูกอมกู
โอเคโอเคโอเคเอาแปลงแปลงแปลงเออ
ให้กูแปลงร่างเถอะกูกราบละ
แปลงเลยแปลงเลยแปลงเลย
กูแปลงแล้วกูมาแล้วดิ มึงจะไปไหนกัน แม่งเอ้ยมาทำอะไรมาทำอะไรที่นี่ที่นี่มันจะที่ของมึง อีเบลกูหมายถึงมึงอะไรอีเบล แม่งเอ้ยฝั่งนู้นอยู่ไหนหมดวะ เอ้ยกันซีนกูเก่งอย่างเงี้ยเด็กเวรพวกนี้ ทำอะไรมึงเกรงใจคนดูกูด้วยเขาจ่ายเงินมาเพื่อให้กูเล่น เขาจ่ายเงินมาเพื่อให้กูเล่น กูต้องได้เล่นกูต้องได้เล่นมึงเข้าใจไหมฮะไอ้พวกวัยรุ่นไอ้พวกวัยรุ่นเวรไอ้พวกวัยรุ่นเวรกลับมาเดี๋ยวนี้เลยมึงคิดว่ามึงจะหนีไปไหนมึงคิดว่ามึงหนีกูรอดเหรอมึงหนีกูไม่รอดหรอกมึงจะไปไหนไอ้ยามเวรเมื่อก่อนหน้านี้มึงขัดกูนักนะขอให้ยายจกตับหน่อย
<laughs>
<laughs> ตรงหน้ามึงที่ไปคนอื่นอยู่ไหนมึงนำหนึ่งเขาว่ากูว่าข้างหน้ากูเห็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้างหน้ากูเห็น อ่ะ อ้าวกูไม่เห็นแล้วมันหายไปไหนวะ
A few minutes later.
แล้วกูมาช่วยก็ได้ อีเบลมึงทำอะไรมึงทำอะไรลูกกูมึงทำอะไรลูกกูลูกกูนะไม่ใช่ลูกมึงอ้ากูเจ็บนะ กูเจ็บนะมึงรู้หรือเปล่าทำร้ายคนแก่มันผิดกฎหมายกูจะแจ้งสคบว่าไม่ใช่แล้วกูว่ากูมั่วอันนี้กูว่ากูมั่วมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนกันมึงจะไปไหนกัน เอวยายดีนะเอวยายดีนะมึงเอากับยายปะล่ะมึงเอากับยายปะล่ะเออ นี่ไงมึงนี่ไงมึง นี่ไงมึงนี่ไงมึงเฮ้ยโลกกูจะมาหรือยังวะ
ได้นะเข็มใต้ใจมอง
โอ้ยยายโดน ยายโดนยายโดน ยายโดนโทษทีได้เหมือนกันน่ะหลานเอ้ยเอากันไปคนละดีสองดีแล้วกันนะ
ยาว ยาว
แม่งก็ของแม่งอยู่ไหนหมดวะชิบหาย ขอแดกหน่อยแล้วกัน ของฝั่งตัวเองนี่แดกหน่อยได้ไหมของฝั่งนู้นแม่งมันไม่ฟาร์มกันเลยว่ะชิบหาย เฮ้ยโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมาเดี๋ยวยายฟาดหัวแม่มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยฮะมึงทำอะไรมาทำไมมาทำไมมันใช่โครงการอะไรของมึงไหมมันใช่โครงการอะไรของมึงไหมมันใช่โครงการของมึงไหมมันเสือกเรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยฮะมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่กูแดกลูกอมอีเบลแป๊บหนึ่งมึงเนี่ยมึงคุยกับกูนี่ มึงกลับมาคุยกับกูนี่มึงกลับมาคุยกับกูนี่ไอ้จิมขอจกตับผู้ชายหน่อยนะจ๊ะ <laughs> โอ้ยรสชาติของน้ำต้มไก่โทษทีนะหนูนะพี่ผิดไป
อ้าวตายเลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาย
เฮ้ย
ตายเลย
แล้ว
ยืนมองหน้ากูหาอะไรมองหน้ากูหาพระแสงอะไรเด็กพวกนี้มึงมาดิเดี๋ยวนี้เลย
เอาเลย
เอ้ยแล้วกูกด R ทำไมวะเนี่ยกดชิปด้วยนอกจาก R ด้วยกูก็ชิปด้วยเหมือนกัน
เออนี่
เออมาแล้ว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 
เป็นธนิชาอยู่นี่
เออนะเอามันเอามันเอามันเออมันหรือเปล่า มันหรือเปล่ามันหรือเปล่าจ๊ะเออนี่ไงมึงหันมาสวนเหรอมึงหันมาสวนเหรอ มากับกูมาเจอกูมาเจอกูกูวิ่งเฉยๆกูก็ตามมึงทันมึงมานี่เลยนะ มานี่นะเด็กเปรต พยายามใจดีเหรอใจไม่ดีแล้วใจหายใจก็ไม่เหลือแล้ว
อีตับไตไส้พุง
อุ้ยตัวนี้เฮ้ยไปล่างไปล่างไปล่าง
เฮ้ยมันแปลงร่าง
ใครแปลงร่างใครแปลงร่างเดี๋ยวกูไปช่วย
เจนเจนเจน
เดี๋ยวยายไปช่วยเองหลานๆยายมาแล้วไม่ต้องให้มันแปลงพวกมึงเนี่ยลีลากันดีนะเอาแม่งแปลง
ราตรี
ตีเด
แล้ว
้
เฮ้ยเอาแม่งเลยไหมเดี๋ยวยายช่วยเอาแม่งเลยไหมยายช่วยเองยายช่วยเองเออนั่นแหละมึงตีกูทำไมกูมีกันตุ้นมึงมีหรือเปล่าล่ะกันตุ้นนะฮะมึงมีหรือเปล่าอีลาตี มานี่มึงจะไปไหนมึงมาทำอะไรหลานกูนี่มันหลานกูนะมึงรู้หรือเปล่าหลานกูอ้าวมึงตีกูเหรอมึงกล้าตีกูเหรอย่อไงวะมึงกล้าตีกูเหรอลาตีกดย่อไงวะพี่ลืม
control control control
Control
ใช่ใช่ใช่
ทำไม control แล้วย่อไม่ได้ เฮ้ยปุ่มเป็นไรไม่รู้กด control แล้วย่อไม่ได้อะ กด control แล้วย่อไม่ได้ครับ dev ครับผมกด control แล้วย่อไม่ได้ครับ
ระวังสิ
dev ครับผมจะแจ้ง
เออจริง ๆ มันกดได้นะทุกคนแต่ว่าคิวไปปรับปุ่มอะเพื่อที่จะได้เล่นผีตัวอื่นสะดวกนะคะ แต่พอมันเป็นยายคำมาปุ่มมันเลยซ้อนกันทีเนี้ยปุ่มมันซ้อนกับเปิดโล่มันเลยย่อไม่ได้โอ้โหทีมงานโดนด่าฟรีอันนี้
กูจะแจ้งมานี่เลยเจนมึงจะวิ่งไปไหนมึงวิ่งเข้าสายสิญจน์ไปสิมึงวิ่งเข้าสายสิญจน์ไป มานี่ เข้าออกไหมเข้าโอเคเจอกันข้างหน้า <laughs> โอ้แดกลูกอมอีเบลแม่งฟาดไปหนึ่งมึงจะไปไหน มานี่เลยแหมวิ่งมัน4 คูณ 100เลยนะมึงกูต้องการเลือด
เดี๋ยวก่อน
ยายต้องการเลือดยายไม่ได้แดกอะไรเลยตาเนี่ยยายต้องการขอยายกินตับหน่อย
ตาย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 
เอ
ตายตายตาย
ขอยายกินตับหน่อยเรียบร้อย แซบแซบมาด้วยแซบแซบพี่น้องไอ้ยามคนว่ากูตก ไอ้ยามคนเมื่อกี้หายไปไหนวะ จะไปไหนกันมาเดี๋ยวยายไปด้วยพวกหนูจะไปไหนกันลูก
ไม่เจอเลยทุกคน
พวกหนูจะไปไหน ไอ้ใครก็ได้เตรียมตัวแทนยายทียายจะตายแล้วยายจะตายยายจะตายแล้วรอเลยรอเลยหลานๆรอ นี่ข้างหน้ามันมีเนี่ย
ตามตัว
อ้าว
กูเตือนแล้วนะกูเตือนมึงแล้วนะกูเตือนมึงแล้วนะอ้าวกูตายไปเลย
อ้าว นะ
อ้าว
อ้าวตายหมดเหรอ
เมื่อกี้มันตายหมดเหรอ
ตายหมด ใช่ตายหมด
ตายหมด
อ้าวเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วคิวหมดเวลา ตายพร้อมยามพอดีนะคะ
เจล
อ๋อของพี่เด๋อเซตไว้เป็นคลิกขวาเออว่ะทุกคนคิวลืมโทษที ลืม ไม่นับ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ